สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำผักที่ปลูกแล้วไม่จน เป็นอาชีพใหม่ของผู้สูงวัยนะครับทำแล้วมีรายได้ทุกวัน งานไม่หนักทำได้สบายๆนะครับ อาชีพทำไร่ทำนาของคนสมัยก่อนเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ลำบากมากนะครับ ตัวผมเองก็เคยทำมาแล้วนะครับ ชาวไร่ชาวนาสมัยนั้นส่วนมากฐานะค่อนข้าง ยากจน ทำแล้วไม่เหลือใช้หนี้เถ้าแก่หมดนะครับ สุดท้ายบางรายก็โดนยึดที่หลายๆคนก็ขายที่โละหนี้ นะครับ ลูกหลานก็เข้ากรุงทำงานก่อสร้างกันบ้าง ทำงานในโรงงานบ้าง ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ต้องเข้าไปทำงานใน ตามต่างจังหวัดในกรุงเทพ จากพื้นฐานที่เคยทำอาชีพเกษตรมาก่อนนะครับ เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ก็ได้เริ่มปลูกผักขาย เพื่อหารายได้เสริมนะครับ เพราะยุคนี้เป็นยุคข้าวยากหมากแพง คนที่มีรายได้น้อยต้องหารายได้เสริมเงินเดือนน้อยนะครับ โดยการปลูกผักขายปลูกผักหลายชนิดนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ มีทั้งคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักชี ผักสลัด แต่สุดท้ายก็มาลงตัว ที่ผักกุยช่ายที่ท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตรเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นผักอายุยืน ปลูกครั้งเดียวตัดขายได้หลายปีนะครับ ไม่ต้องเตรียมดินบ่อย ปลูกบ่อยเหมือนผักชนิดอื่นๆ ขายได้ราคาดีตลอดทั้งปีเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง การดูแลก็ไม่ยุ่งยาก ทำงานไม่หนัก ไม่ต้องตากแดดตากฝน นะครับ ทำแค่ช่วงเช้าช่วงบ่าย ไม่ต้องทำงานเต็มวันเหมือนเกษตรสมัยก่อนนะครับ ใช้พื้นที่ก็ไม่ต้องเยอะ ทำคนละ สี่สิบห้าสิบ วา ก็จะมีรายได้ เจ็ดแปดพัน บาททุกๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ที่สำคัญจะทำให้มีรายได้ตลอดทั้งปี ไม่ต้องไปง้อเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะครับ เพราะว่า ให้เราแล้วก็จะมารีดภาษีจากเราอีกจากข้าวของที่แพงขึ้นนะครับ วันนี้สวนธนากรมาแนะนำอาชีพใหม่ การทำสวนกุยช่ายตัดใบขายนะครับ เป็นอาชีพที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ ส่วนมากก็จะปลูกผักคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผักกุยช่ายจึงมีคนปลูกกันน้อยคู่แข่งก็เลยน้อยไปด้วยนะครับ เวลาขายเราก็ตั้งราคากันเองนะครับ ขายกิโลละห้าสิบบาท ราคาเดียวตลอดปีไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วผลผลิตยังไม่พอขายในช่วงแรกๆนะครับ ก็ยังสามารถนำมาทำขนมกุยช่ายขนมปอเปี๊ยะขายได้นะครับ ลูกหลานก็จะได้มีอาชีพไปด้วยไม่ต้องเข้ากรุง ผู้สูงวัยก็จะมีรายได้ทุกวันนะครับหรือจะรวมกลุ่มกัน ทำแล้วนำผลผลิตไปขายในเมืองก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีนายหน้า ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับเพราะว่าเราปลูกกันเองขายกันเองนะครับสุดท้ายก็จะทำให้ ผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านที่มีอายุ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปมีรายได้ ไม่ต้องรอเงินจากลูกหลานนะครับ แต่ถ้าพวกเขาให้ก็รับไว้นะครับ ลูกหลานก็จะได้บุญได้กุศลไปด้วย ท่านผู้ชมท่านใดสนใจทักไลน์มาสอบถามพูดคุย กันได้ยินดีให้คำปรึกษาวิธีการปลูกการดูแลกุยช่าย ปลูกแล้วจะขายให้ใครขายที่ไหนมี ไอ ดี ไลน์อยู่ท้ายคลิปนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ